ลึกเข้าไปในผืนป่า ท่ามกลางขุนเขาแห่งศรัทธา ยังมีดินแดนที่ธรรมชาติรังสรรค์ กับเรื่องราวที่ท้าทายความเชื่อ นี่คือเรื่องบังเอิญ หรือเป็นร่องรอยแห่งตำนานพญานาค ที่นี่คือถ้ำนาคา ดินแดนที่ศรัทธาและปาฏิหาริย์เดินเคียงข้างกันครับ
วันนี้เรามาถ้ำนาคาครับหลังจากที่เมื่อวานเราไปสัมผัสกับถ้ำนาคีมาแล้ว
ครับ
ถือว่าเป็นการซ้อมครับ ถ้าเปรียบเทียบก็เมื่อวานก็เป็นระดับอนุบาล วันนี้เราก็จะมาระดับมัธยมถึงอุดมศึกษา
หรือว่าเปรียบ
ได้ข่าวว่าชันมาก
เปรียบเทียบวันนี้ก็เป็นมินิมาราธอน
มีมาราธอนแบบทางชัน
วันนี้เป็น เป็นฮาล์ฟมาราธอนนะครับ
ได้ครับ แล้วก็บททดสอบแรก ตอนนี้ถึงกับควันออกปากเชียวหนาวมาก
โอ้โหเมื่อเช้าหนาวมากอุณหภูมิที่ถ้ำนาคาวันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเลขตัวเดียวครับ เดี๋ยวเรามาที่จุดลงทะเบียนก่อนเริ่มต้นนะครับ แล้วก็นัดพี่ไกด์ไว้นะครับ เดี๋ยวพี่ไกด์ก็จะพาเราขึ้นที่ถ้ำนาคา
ก็จะมีจุดต่างๆ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเที่ยวถ้ำนาคาของเราในวันนี้
จะแนะนำเป็นหน้าฝนนะครับก็จากกรกฎาคมถึงตุลาคมที่เดือนเต็มฝนมี
ไม่เท่าไหร่นะครับ
การพ่อที่สานุนำทาง
ป้ายอาจจะดู ระยะทางก็
นุ
แต่แต่แต่ป้ายก็คือระยะทางประมาณนี้
นี่วันนี้เราก็มีไกด์นำทางมาด้วยชื่อพี่เริ่มนะครับ เดี๋ยวเขาจะให้ความรู้ของเราพาเรา
เราใช้ความรู้กับเราครับ แล้วก็เขาจะดูแลเรา
ไปเรื่อยๆ
แล้วเขาจะเหนื่อยกับเรามากเลย
นี่ทางเดินนะครับ ก็
บันไดแรก
เป็นทางเดินบันไดแรกก็สะดุดแล้วครับ
แล้วดีจริง
โอ้ทางเดินจะไม่เหมือนถ้ำนาคีเลย
ใช่
อันนี้ทางเขา
อันนี้ขึ้นทางแล้วเหรอพี่
ยัง
เป็นไงครับพี่โตครับ
ยังไม่ถึงทางนะคะ
อีกนะครับ ขอพูดแต่คำว่าครับนะครับ
จุดแรกของเรา
เดี๋ยวเราจะลอด <laughs> ท้องเต่านะคะ แล้วก็มาอีกด้านนี้จะมองเห็นได้ชัดเจนค่ะ
ตูเต่านะครับ
อ่า
เตา
อันนี้ครับ เราลอดประตูเต่ามา ลักษณะนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าผมพูดติดๆขัดๆนะครับ
ไม่ใช่เผื่อใจแรงด้วยครับ
ธรรมชาติก็รังสรรค์ออกมาได้สวยงามเนาะ โอเค เดี๋ยวไปกันต่อครับ
ได้เลย อ่า
อันนี้พาผมมาเข้าค่ายป่ะครับเนี่ย
ที่มาถึงจุด A นะครับผมอาจจะต้อง
ค่ะจุดแรกของเราก็คือจุด A นะคะ จุดเริ่มต้นนะคะ
ครับ
จุด L ก็คือหน้าถ้ำนาคา A ถึง L นะคะ
A ถึง L
ระยะทางเท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันสองร้อย เมตรค่ะ
ระยะทาง หนึ่งพันสองร้อยเมตร
โดยประมาณค่ะ แต่ว่าเขาจะวัดในระดับตรงนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่เราเดินอาจจะ
พันสองร้อยเมตรแบบนี้แต่เราแบบแบบนี้
ใช่ แต่เราจะเดินแบบนี้ คดเคี้ยวค่ะ
อ๋อ
ระยะทาง
อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะครับก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวกันสักนิดนึงมีสติมีสมาธิหน่อยนะครับ
โห ต้องต้อง
คุณรอดอปีห้าคุณยังไงฮะ
เห็นเชือกแล้วผมก็หนาวแล้วครับ หนาวขึ้นมาเดิมอีกแล้วตอนนี้
โอเค
เห็นเชือกเป็น
นี่คุณดูทหารเกณฑ์แล้วนะครับนาวิกโยธินก็ยังไม่บ่นเลยฮะ
เชือกเลยน้องกระเป๋าขึ้นเลยนะครับโอ้โหกระเป๋ามากเลย ก็ต้องกอดอกเดินขึ้นมา
ผมถามพี่เริ่มนิดนึงครับว่าการเดินทางครั้งนี้เราใช้เวลาระยะเวลาประมาณสักกี่ชั่วโมงครับ
ถ้าโดยรวมทั้งหมดทั้งขึ้นและลงอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ
อ่าเพื่อน มันจะม่วนกัน
อันนี้นี่ครับขอใจไหมครับ
ตอนแรกเหนื่อยนะครับพอเห็นบันไดนี้เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
เท่าแห่งเขาอึมครึมเราขึ้นมาแล้วครับ
ผู้นำทางจิตวิญญาณของเราได้ขึ้นนำแล้ว
พี่เขาแบบว่าชิลมาก
ครับผม
นี่ดูครับทางขึ้นครับ
เราไม่รีบครับตามคอนเซ็ปต์เราไม่รีบครับ สามสิบห้าองศาเอง ทางขึ้น
ห้ามรีบห้ามรีบค่ะ
นี่ครับเขาแบบสูงมากนะครับทางขึ้น
ฟรีแล้วนะคะ
วิธีเดินก็ต้องระมัดระวังแต่ว่าก็ยังมีราว
โอ้ผมนับถือคนทำ
บันไดให้จับนะครับ
สะพานมากเลยอ่ะ
พวกเราทุกคนช่วยกัน
เก่งจังเลยอ่ะ
นี่ทางที่เราเดินขึ้นมานะครับไต่ขึ้นมา
ใช่ เกาะกลาง โขดหิน
ชันมากๆนะครับ
ตรงนี้จะชันแล้วก็น่า
โอเคครับพี่โตตอนนี้นอกจากทางเดินก็ยังชันยังไม่มีที่สิ้นสุดเรามาดูนะครับอันนี้เขาทำทางไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
อันนี้ที่เราเห็น
คนสมัยก่อน
ที่เราเห็นนี่คือ
เส้นทางใหม่
พี่ๆเขาช่วยกันเอาเหล็กนะครับลงจากข้างล่างขึ้นมานะครับช่วยให้เรานักท่องเที่ยวสะดวกสบาย
สะดวกสบายเดินทางง่ายแล้วถือว่ายากแล้วก็ชันเนาะ
นะครับ ใช่
แต่ถ้าดูก่อนคนสมัยก่อนเนี่ย
เมื่อก่อนตอนไม่มีตอนไม่มีเหล็กนี้พี่เริ่มบอกว่านี่ครับ
เขาเดินทาง
ใช่ค่ะ
ขึ้นนี่ครับโขดหินนี่ก็คือบันไดเนี่ยโขดหินที่เราเห็นนี่คือเส้นทางเดิมที่ก่อนมีอ่าบันไดเหล็กแล้วขึ้นโขดหินพวกนี้ครับปีนขึ้นไปโอ้โห
แสดงว่าที่ผมอะขับรถมาผมเห็นเป็นยอดเขาสูงๆก็คือลูกนี้แหละ
ใช่ค่ะพี่
ที่เราจะไปบนยอดสุด
แล้วพี่มองขึ้นไปที่เห็นเจดีย์ตรงนั้นแหละค่ะที่เรา
อ่าเห็นเห็นสีทองทอง
ที่เราจะไปกัน
นั่นปลาไหลล่ะ
นั่นเลยค่ะ เราไปค่ะตรงนั้น
เมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่ว่าจะบ้ากะละมังขึ้นไปถึงข้างบนจริงๆด้วย
เราต้องไปตรงนั้นด้วยค่ะ
โอ้นี่ดูครับเขาขึ้นไปเกือบ จะเก้าสิบองศาอยู่แล้วนะครับเนี่ยทางขึ้นนะ
อันนี้ไม่มีดนตรีนะครับที่ผมสั่นขาอยู่ตอนนี้ มันคืออาการ
นี่เดี๋ยวผมจะพาแบบเดินขึ้นไปเนี่ยมันกว่าเก้าสิบองศาเลย
นี่เราผมเต้นอยู่นะครับเนี่ย
มือนี่เราต้องจับราวบันไดไว้ตลอดเลยนะครับ ตอนนี้อีกหนึ่งจุดนะครับที่น่าจะเป็นไฮไลท์ของการเดินทางมาถ้ำนาคาครั้งนี้ จุดนี้เขาเรียกว่าจุดอะไรครับ พี่โตครับ
หงอนครับ
หงอน
เชื่อว่ามีรูปร่างเหมือนหงอนพญานาคนะครับเอาไว้ขอพรนะครับ
ครับ ของ อืม อื
ขอพรขอให้การเดินทางขอเรื่อง
ม
หน้าที่การงานการเงิน
ครับค่อยๆพูดกันได้ครับใจเย็นครับครับ
ครับ
ครับ
ดูเอ่อดูพิธีกรนะครับว่าพร้อมหรือเปล่า
อยากพูดแต่ไม่อยากพูด
อยากพูดแต่ไม่อยากพูดตอนนี้
อ่ะตอนนี้เรากลับเข้าเรื่องนะครับอันนี้เป็นไงครับ
เรามาถามผู้รู้ผู้รู้ผู้เบิกบานดีกว่าครับ
โอเค อันนี้นะครับพี่เริ่มนะครับ
ค่ะ
อ่าตรงนี้เรามาถึงสถานที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
จุดหงอนนาคานะคะ
ครับผม
อ่าเป็นความเชื่อว่าขอพรเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจส่วนตัวเวลาขอพรนะคะ
อืม อืม
อย่าลืมอย่าลืมบอกชื่อนามสกุลของเรานะคะ
ครับผม
เพื่อจะได้ระบุตัวตนคือเรา
อืมอ
เวลาท่านืให้พรจะได้ให้ถูกต้อง
ม
พี่เริ่มบอกว่านี่คือเศียรบริวารครับทางขึ้นนะครับมารอต้อนรับ
อืม
ก็ดูจากรูปร่างธรรมชาติแล้ว ก็ขายเศียรอยู่ครับ
โอเคครับตอนนี้เรามาถึงจุดอะไรครับผมพี่เริ่มครับ
จุด G ค่ะ
จุด G ครับพี่
ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ถ่ายรูปนะคะ
ครับ
จะเป็นลักษณะหินคล้ายๆรูปดอกเห็ดนะคะ
อื
จะมีความสวยงามเป็นขด
ม
จุดนี้เป็นจุดไฮไลท์ครับ
ครับ
จุดที่
ผมเห็นคุณมีไฮไลท์ทักจุดเลยครับเนี่ย
ครับผม
ตรงไหนไม่ได้เอาปากกาไฮไลท์มาบ้างครับ
เอาว่าผมกาทุกจุดเลยครับไฮไลท์ทุกจุดเลยสวยตลอด
อ่าโอเค ช่องแคบเลยครับช่องแคบเลยนะ
ช่องอันนี้เป็นจุดถ่ายภาพที่ยอดฮิตของนักท่องเที่ยวนะครับ
ครับ ครับ
จำได้เป็นว่า
ช่องแคบเบลล่า
ไม่ใช่ช่องแคบฮิโรต้านะครับ
ไม่ใช่ครับช่องแคบเบลล่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่ามันสวยขนาดไหน
ครับ
เรามาถึงจุด A B C D E F G H I J K แล้วครับเราถึงจุด K แล้วครับ
แล้วเราจะไปถึงจุดที่ไหนครับ
เราจะไปต่อนะครับเนี่ย
L M N O P L
เห็นโค้ดไหมครับ
อืม ตอนนี้เรามาถึงจุดตรงไหนครับพี่โตครับ
เรามาถึงทางลงถ้ำนาคาแล้วนะครับ
ที่มีชื่อเสียงที่เราเห็นตามโลกอินเทอร์เน็ตเลย
ถูกต้อง
หรือที่ที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยเนาะ นะคือสิ่งแล้วมีกฎระเบียบอะไรยังไงบ้างครับผม
ก็
กฎระเบียบของเรานะคะ ห้ามสัมผัสผนังถ้ำหรือกลุ่มหิน
ครับ
ทุกกรณีนะคะ
ครับ
ห้ามดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารด้านล่างงดใช้เสียง
ครับ
ถ่ายรูปถ่ายวิวได้ปกติค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ จุดแรกของเราจะเป็นลำตัวท่าน
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงลำตัวของท่านที่ถ้ำนาคานะครับ
ใช่ครับ
เราก็จะเห็น อ่า texture ของทาง
ใช่
สองมุมนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นแบบลายเกล็ดพญานาคค่อนข้างสวยงาม
สวยมากครับก็
นะครับ แล้วก็สมบูรณ์มากนะครับ
เป็นลำตัว
แรกๆนะคะ ที่เปิดถ้ำนาคา ก็เลยลองขึ้นมาดูตอนที่เขายังไม่เปิดเป็นทางการนะคะ ในทางที่เราลงมาตอนแรกอะรกมากค่ะ แล้วก็ค่อยปีนป่ายลงมาในผนังถ้ำจะแบบว่าทึบ
อืม ครับ
เพราะว่ารกด้วยหญ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้คือมันเป็นเหมือนแหล่งท่องเที่ยวมันก็เลยโล่งก็เลยให้เราเห็นลำตัวท่านได้มากขึ้นค่ะ
ครับ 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 ครับ
จริงๆตั้งแต่เดินเข้าถ้ำมานะครับ ความเป็นลำตัวพญานาคชัดในทุกๆมุม ก็จะดูคล้ายกับการขดตัวรอบบริเวณถ้ำก็คือจะมีการขดตัวนะครับตลอดระยะทางที่เราเดินมาเลยนะครับด้วยความชัดของลำตัวนะครับเห็นในทุกๆมุมจะเป็นแบบเกล็ดที่ชัดเจนนะครับอาจจะต่างกับถ้ำนาคีนะครับถ้ำนาคีก็จะเป็นแบบเป็นแผ่นๆนะครับอาจจะคล้ายเกล็ดงูไปนะครับแต่อันนี้จะเป็นเกล็ดที่มีเป็นก้อนๆไปเลยแล้วก็ซึ่งเกล็ดพวกนี้ก็ฟังจาก
อืม อืมทาง พี่ไกด์
ไกด์นะครับก็บอกว่าจะมีความเป็นผู้ชายหรือความเป็นพญานาคชัดนะครับชัดมากนะครับสะดือภูลังกา
ใช่ค่ะ ถ้ามองดีๆก็เป็นลักษณะคล้ายๆดวงตาพญานาค แต่ว่าถ้าเกิดหน้าฝนน้ำจะล้นเต็มตรงนี้ค่ะ
อ๋อถึงขึ้นมาถึงนี่
ใช่แล้วสวยด้วย
ในสายมูเขามีความเชื่อยังไงบ้างครับพี่พี่
ตรงนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อว่าเหมือน ที่เรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คือสมัยก่อนน้ำมันก็จะสะอาดนะคะหลวงปู่ก็จะเอาน้ำตรงนี้ไปต้มไปใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อันนี้เราก็ดูมีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นดวงตาของพญานาคเนาะเหมือนจริง
ใช่
ๆ ครับ
ใช่
อันนี้นะครับเราเดินมาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่น่าจะเป็นจุดที่
ต้องมาสักการะ
ศูนย์รวมสักการะบูชานะครับ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ครับ
ที่นี่มีความศักดิ์สิทธิ์ยังไงบ้างครับพี่โตครับ
อันนี้คือพระเจดีย์ชัยมงคลบูรพาจารย์หรือเอ่อเจดีย์บรรจุอัฐิทันตคาตหรือส่วนฟัน
ส่วนฟัน
ของหลวงปู่เสานะครับ
ครับ
ถ้ามองลอดเข้าไปในเหล็กตรงนั้นนะครับก็จะเห็นเจดีย์ของเก่าของเดิมนะครับที่เป็นอิฐอิฐมอญนะครับก่อเป็นเจดีย์ไว้ข้างในก็บรรจุอัฐินะครับไว้นะครับส่วนที่เป็นสีทองนี่คือเจดีย์ใหม่ที่สร้างครอบซึ่งสวยงามมากแล้วก็อยู่จุดบนยอดเขานะครับ
ครับ หนึ่งจุดนะครับพี่โตครับดูซิว่าจะพี่โตก็จะขึ้นไหวไหมครับ อันนี้ถือว่าเป็นบันไดสวรรค์นะครับ
ที่นะครับ
ครับ
ที่เริ่มนะครับไกด์นำทางของเราแนะนำบันไดนี้
ว่า ครับ
เป็นบันไดปราบเซียนอย่างที่บอกนะครับ
ครับ
เป็นบันไดปราบเซียนยังไงนะครับพ้นองค์พญานาคนะครับไปนะครับ
ครับ
ตะคริวกินอุ้ยนี่เริ่มแล้วครับเห็นไหมครับ
สเต็ปเขาไม่เท่ากันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตะคริวกินก่อนครับใครบอกว่าหางพญานาคไม่เป็นมันเป็นตรงนี้ครับ
เสียงที่หนึ่งนะคะ จุดนี้นะคะ จุดนี้เราจะถ่ายรูปนะคะ ขอพรแบบเดินเลี่ยงไปด้านนี้นะคะ
ครับ
โอเค
บางตำนานถูกเล่าขาน บางเรื่องราวถูกจารึก และนี่คือสิ่งที่ธรรมชาติบันทึกไว้ด้วยกาลเวลา ดินแดนแห่งความเชื่อที่กำลังรอให้ทุกคนมาสัมผัสครับ ที่นี่ถ้ำนาคา